This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
นะโอเค โอเค very good ไหล10ต่อเลยแบบนี้ สวยงาม สวยงาม 1,200เอาดิ การเอช่องแรก กำไร 2,300 แล้วครับ เฮ้ย โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ค่าย PG เหมือนเดิมกับเกม Way of the Qilin นะ ทุนน้อยมาแรงจัดๆช่วงเนี้ย ก็เลย ทำคอนเทนต์ทุนน้อยอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมโดนแดกไปเยอะละ มาทุนพัน bet 50เหมือนเดิมครับ พัน auto spin ตามสูตรเก่าสูตร ตำราดั้งเดิมเราเลย คือผมไปเล่นเกมสาวถ้ำมาเว้ย สาวถ้ำแม่งทุนพันนะครับ ผมแตกมา19,000อ่ะคนดู โคตรเอาทุนน้อย เมื่อวานนี้เล่นทุนเยอะไปแบบโอ้โหทุน 4-5 หมื่นผมโดนยับเลยครับ โดนไปเป็นเกือบ200,000อะเมื่อวานเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้ลุ้นต่อ ไม่เข้าดอกนี้ก็ได้ลุ้นต่อแค่นั้นแหละ อูยังได้ลุ้นต่ออยู่ไอ้ลูกป้า เหรียญมาช่องแรกดิ ให้ได้ลุ้นต่อหน่อย โอเค ไม่เข้าดอกนี้ก็ได้ลุ้นต่อครับ มาดิกำไร700แล้วว่ะ เอา5ตัว5ตัวอย่างนี้ก็สวยดิเพื่อน ตัวคูณมาหนึ่งมาแค่1ตัวครับตัวคูณ11หมุนคูณทีละ2ก็ถือว่าโอเคครับ กลางๆ คอนไปทางเยอะ พอสมควรนะ very good very good ถุงทองช่อง3สวยเลยเพื่อน สะสมตัวคูณไปอย่างนี้แหละ คูณ7แล้วครับ อีก9หมุน ตอนนี้กำไรรวมอยู่ที่ 1,000 นะครับ วัตถุลงมา1,000นะ สวยงามเลยเพื่อนบวกสปินซะด้วย very good โอ้โห ไม่มีคอมโบต่อเพื่อน โอ้ถ้าเป็นเคช่อง2ได้ Y 2แถวช่อง2ช่อง3นี่งามไส้เลยนะเมื่อกี้นะ รู้เรื่องเลยนะ โอ้อีก2หมุน น่าจะได้กำไรไม่เยอะดูอีกทรงละ มาวืดช่วงได้ท้ายรัวๆเลย หมุนสุดท้ายและท้ายสุดครับ ยังไงสิ โอ้โหเกลือ หมายนี้เกลือนะ ได้900กว่าบาท เบ็ดตั้ง50 ปั่นต่อครับกำไร 1,500 นะตอนนี้ ใช้กำไรเล่นไปก่อน ยาวๆ เต็มเต็มไอสัตว์ตอน free game มึงไม่อย่างนี้บ้างวะ โอ้โหถ้าใน free game combo แบบนี้เนี่ยกูบอกเลยนะมือบัมซัมเบ้เลยนะ เชี่ย สแคตหล่นมาโอ้โหหล่นมาตัวเดียว ไอ้สัส เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ เอาหน่อยดิเพื่อน ทำไมกำไรเราล่อยหลอลงเรื่อยๆวะเนี่ย กำไรเหลือ500เหรียญช่องแรกมา เหรียญช่องแรกรวย เอ้ยถุงทองก็ได้วะ 560โอเคกำไรเหลือ1,100ครับตอนนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ลูกป้า เดี๋ยวก็มาใจเย็นๆ แต่เกมนี้ combo ดีจริงชอบ combo มันจริงๆนะ เอ้ย2ช่องก็เสียวได้ลูกป้า3ช่องก็เสียวได้มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอเวง ไม่ลง ให้มันลุ้นเล่นๆ เคช่องแรกสวยครับ200มาดิมาดิ กำไร 1,200 ตอนนี้ จะหมู่หรือจ่าวะเกมเนี้ย เกมอื่นเขาแตกกันหมดแล้วนะเหลือแค่มึงนะกิเลนนะเพื่อน ต้องจัดแล้วแหละต้องจัดแล้วแหละ 2ช่องก็ได้2ช่อง scatter ก็หล่นได้นะ ไม่หล่นอีก4ช่องว่ะรอบนี้ โบบะสบาโบ very good มา free game รอบนี้แหละมึงโดนกูแน่แม่จ๋า ตัวคูณมาแค่1โอเค น้อยกว่ารอบที่แล้วหมุนเดียวครับแต่ตัวคูณเหมือนกัน ดอกแรกวืด งานหยาบ กลัวแบบเกลือยิ่งหายเลยไม้นี้ วืดไปกี่ดอกแล้ววะเนี่ยโอเค โอเคเวลกูดไหล10ต่อเลยแบบนี้ สวยงามสวยงาม1,200เอาดิ ขาดเอองแรก กำไร 2,300 แล้วครับเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ <coughs> เอาดีซัดไปอีก647เฮ้ยไหลเว้ย มันไหลเว้ย 4,000 แล้วครับตอนนี้กำไร 3,000 เฮ้ยเกินคาดครับกำไร3เท่าแล้วผมเลิกเลยไม้เนี้ย หลังจากนี้จะได้เท่าไหร่กูก็เลิกแค่นั้นแหละ เพราะว่าได้กำไร3เท่า ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ละ2หมุน ก็มาดีครับโบบาไปอีก330 K จัดไปอีก520มาดี โอเคจบที่ 2,800 ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้กำไรรวมเรา อยู่ที่ประมาณ 3,900 นะผมตีไป 4,000 เลยแล้วกัน ก็กำไรประมาณ4เท่านะครับ 3.9 เท่า 4 เท่านั่นแหละนะครับเลิกเลย โอเคครับผมก็ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับสามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปละ ทุนน้อยแม่งมาจัดๆไอ้เหี้ยเอากำไรทีละ 2-3 พันนี่ work นะ